เปิดหน้ากาก CEO นอทกองสลากพลัส เบื้องหลังคือแก๊งฟอกเงินทุนสีเทา อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ เอามาจากคุยทุกเรื่องกับคุณลุงสนธินะ ก็จะมาขยายความให้ฟังเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้เข้าไปอ่านที่คุณลุงพูดเอาไว้เนาะ คุณลุงบอกว่าเปิดหน้ากากนอทกองสลากพลัส ชำแหละแหล่งที่มาของเงินมหาศาลที่นำมาซื้อสลากที่นำไปจำหน่ายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ต้องใช้อย่างน้อยงวดละ 600 ถึง 700 ล้าน พบโยงแทนไทย ที่เคยตกเป็นผู้ต้องหาในเว็บพนัน และโยงทุนสีเทาอีกหลายๆแฉ คนโอนเงิน 42 ล้านเข้าบัญชีส่วนตัวน็อต เป็นลูกน้องเจ้าของบ่อน เตรียมรับสึนามิคดี ทั้งขาเข้าและขาออก อันนี้ก็ได้ฟังมาผ่านรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิ ถึงเบื้องหลังการดำเนินธุรกิจลอตเตอรี่ออนไลน์ของนายพันธวัฒน์หรือว่าน็อต CEO ของบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์เนาะ อันเนี้ยมาในรูปของแบบแพลตฟอร์มกองสลากพลัส โดยประเด็นแหล่งที่มาของจำนวนเงินที่นำมาซื้อสลากกินแบ่งเพื่อนำไปสแกนจำหน่ายบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยแต่ละงวดเนี่ยนะประมาณ 1,300 ถึง 1,400 ล้านบาท โอ้เยอะมากๆ และวิธีบริหารการเงินในการไล่ซื้อสลากแต่ละงวดเนี่ยหมุนเงินประมาณ 2 รอบต้องมีเงินอย่างน้อย 600 ถึง 700 ล้านบาทในการซื้อสลาก แล้วก็เอาเงินสดที่ได้จากการขายให้ลูกค้าที่ซื้อเนี่ยคำถามคือเงิน 600 ถึง 700 ล้านบาทเนี่ยมาจากไหน ส่วนเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมานะ ทางน็อตสลากพลัสเนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทยว่าเงินที่เอามาทำธุรกิจทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินกู้ มีนายทุนให้กู้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นรายใหญ่ 2 คน แต่ปัจจุบันเนี่ยนะเป็นรายย่อยทั่วๆไป ตนน่ะได้ประกาศผ่าน Facebook แล้ว เขาก็มาลงทุนให้กู้ เงินที่เข้ามาก้อนใหญ่ แล้วก็ออกไปทุกเดือนเป็นดอกเบี้ย แต่เงินต้นเนี่ยยังอยู่ พอครบสัญญาก็คืนทั้งเงินต้น และก็เป็นก้อนเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณน็อตเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการเคลียร์ชัดๆนะว่าเงินทุนตรงเนี้ยตนน่ะไม่สามารถไปกู้เงินกับธนาคารได้ทำให้ต้องกู้ยืมคนอื่น แล้วก็ผ่านสัญญาเงินกู้ที่อ้างว่าทำอย่างถูกกฎหมาย และก็มีหลักฐานทุกชิ้น พร้อมยืนยันว่าเงินกู้ดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เงินกู้นอกระบบนะ เพราะเป็นเงินกู้ที่ลงบัญชีอย่างถูกต้อง และคิดดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนด สรุปนะ เงินที่คุณน็อตบอกมาเนี่ยเป็นเงินลงทุนโดยเงินกู้คนอื่นมาทั้งหมด ไม่มีของตัวเองเลย และ 600-700 ล้านบาทต่องวดเนี่ยไม่ได้กู้มาจากระบบธนาคารหรือว่าระบบปกติ เพียงแต่เป็นบุคคลแล้วก็ได้ทำสัญญาไว้แล้ว แต่ที่ มันมาโผล่ก็คือไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งของแทนไทยเนี่ยโผล่เป็นแหล่งเงินทุนของสลากพลัสก่อนหน้านั้นน่ะน็อตไปออกโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็โต้เถียงกับเจ้าของแพลตฟอร์มหวยออนไลน์ คือหงทองซึ่งตกเป็นข่าวดังรางวัลที่1ทิปโดยตอนหนึ่งมีการถามถึงที่มาของเงินทุน ซึ่งนอทกองสลากพลัสเนี่ยก็ได้ยกแฟ้มขึ้นมาให้ดูตรงหน้าแล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นการรวมสัญญา ต่างๆไว้ในแฟ้มอันนี้เลย ฉบับแรกเนี่ยสัญญาร่วมลงทุนระหว่างนายณัฐพลบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์หรือว่าสลากพลัสเนี่ยนะ และสัญญาอีกฉบับก็ คือร่วมลงทุนและค้ำประกัน ระหว่างบริษัทไททันแคปิตอล กรุ๊ปโฮลดิ้งกับลอตเตอรี่ออนไลน์นะ ไททันเนี่ยก็เป็นของนายแทนไทยเด็กหนุ่มวัย 26 ซึ่งในปี 2563 เคยถูกจับข้อหาเปิดเว็บพนันฟุตบอลที่มีเงินหมุนเวียนเป็นหมื่นล้าน แต่ว่าหลุดคดีอย่างปาฏิหาริย์นะโดยทุกวันนี้ร่ำรวยแล้วก็มีเงินเป็นพันล้านบาทสามารถนำเงินไปหว่านประมูลซื้อ ทะเบียนรถเลขสวยได้ในราคากว่า 45 ล้านบาท และน็อตก็เคยโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กของตัวเองซึ่งมีผู้ติดตามประมาณ 600,000 คนระบุว่ามีนายทุนถอนทุนออกครับ ต้องการเงินทุน 200 ล้านอย่างกระทันหันสร้างความแปลกใจให้กับลูกค้าและสาธารณชนเป็นอย่างมากเพราะว่าน็อตเนี่ยพรีเซนต์ตัวเองตลอดว่า ทำธุรกิจถูกกฎหมายมีไลฟ์สไตล์ที่หรูหราร่ำรวย ขับรถซูเปอร์คาร์อย่างเฟอร์รารี่ลัมโบกินีคันละหลายล้านและหลายสิบล้านไม่นับกับบ้านช่องห้องหับ นาฬิกาหรูยี่ห้อริชาร์ดมิล ปาเต็กฟิลิปโรเล็ก และจากแหล่งข้อมูลที่ได้มาอันนี้ลุงสนธิบอกนะ คนที่ถูกจับก็คือนายสุทินอายุ 48 อยู่แถวปิ่นเกล้าเป็นลูกน้องในเครือข่ายของเจ้าของบ่อนผิดกฎหมาย ที่ โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของน็อตไม่ใช่บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์มีมูลค่า 42 ล้านบาทเงินก้อนดังกล่าวเอาไปหมุนซื้อสลาก 3-4 รอบใกล้เคียงกับเงิน 200 กว่าล้านบาทที่ประกาศระดมทุน และเมื่อตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าการรับโอนเงินในลักษณะนี้ยังมีอีกหลายครั้งซึ่งหากเงินที่ผิดกฎหมายหรือตรวจสอบที่มาที่ไปไม่ได้ และน็อตชี้แจงไม่ได้ก็จะเข้าข่ายตามมาตรา 5 ของพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน แล้วก็ทั้งนี้นะหนึ่งในวิธีการฟอกเงินของพวกข้าราชการนักการเมืองบางส่วนก็คือ การขอซื้อรางวัลที่ 1 ต่อจากคนที่ถูกรางวัลที่ 1 จริงเพื่อฟอกเงินสีดำให้สะอาดบริสุทธิ์ และสุดท้ายนะลุงสนธิก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยจะต้องระมัดระวังการทำมาหากินถ้าทำอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายอาจจะยากหน่อยกว่าจะรวยก็เลยเกิดคนที่อยากรวยเร็วพร้อมเสี่ยง คุณน็อตเป็นคนประเภทนี้หรือเปล่าผมไม่รู้แต่เราดูต่อไปหนังเรื่องนี้ยังไม่จบลุงสนธิกล่าวทิ้งท้ายไว้นะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีที่มาพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ